โอเคงั้นก็ยืนล้อมคนตอบแล้วกัน
5 บาท125 มิลลิลิตรเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบดื่มแลคตาซอย ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบ ดื่มแลคตาซอย
รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
และตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเด็กๆก็ชอบดื่มแลคตาซอย และตาซอย5 บาท ร้อยกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบ ดื่มแลคตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตรเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบดื่มแลคตาซอย ปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีเด็กๆก็ชอบ และตาซอย5 บาท125 มิลลิลิตร เด็กๆก็ชอบดื่มแลคตาซอย และตาซอย5 บาท 125
เดี๋ยวเราจะตั้งทีมถ่ายที่แหลมพรหมเทพสำหรับคนที่ได้ถ่ายทำเพราะจะมีทีมจากกรุงเทพลงมานะครับ ถ้าทีมกรุงเทพมาด้วยไม่ต้องกลัวนะครับ รถเทรลเลอร์รถหกล้อกองถ่ายมากันหลายคันนะครับเข้าใจนะลูก เพราะฉะนั้นผู้ชายนะครับ ผู้ชายนะครับถ้าอยากถ่ายทรงผมเสร็จจะไปนู่นจะไปนี่จะไปต่างจังหวัดสละสิทธิ์ได้เลย เพราะเขาถ่ายเดือนมีนาหลังนะครับ ออกอากาศทั่วประเทศแล้วก็รู้สึกว่าจะโฆษณาทุกช่องนะครับในละครรายการของเรานะครับ ส่วนหนึ่งแน่นอนครับเรา YouTube ดูได้ทั่วโลกเลยอีกส่วนหนึ่งจะบอกที่ไหนเดี๋ยวต้องประสานกับทางนะครับ วันนี้เป็นที่น่ายินดีว่าพี่ๆผู้สื่อข่าวไม่ใช่ความสำคัญของเราเห็นไหม อุตส่าห์มาทำข่าวนะครับ
ก็คือทางบริษัทเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาเด็กๆนะครับในต่อยอดความสามารถของเด็กๆที่มีอยู่แล้วอะครับให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อยากจะเปิดเวทีนะครับให้กับเด็กๆเนี่ย ได้เต็มที่กับการแสดงความสามารถตรงนี้นะครับซึ่งเด็กๆทุกคนเนี่ย มีความสามารถอยู่แล้วแต่ว่าขาดการผลักดันจากผู้ใหญ่ไงครับดังนั้นทางบริษัทเลยคิดว่าการผลักดันหรือว่าการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถต่อยอดให้เด็กอีกได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทางบริษัทเนี่ยนะครับก็รับน้องๆหนูๆเข้ามาเนี่ยก็คือ จะไม่จำกัดว่าเป็นใครนะครับแต่ทุกคนที่มีความสามารถเราก็จะรับทั้งหมดเลย นะครับมาร่วมงานตรงนี้